สวัสดีครับ วันนี้โปรแกรม JAMOVI จะพูดถึงตารางไขว้ หรืออีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นตารางแจกแจงความถี่สองทาง ซึ่ง เราก็อาจจะเรียกว่าเป็น cross tab ก็ได้นะครับ cross tab cross tabulation หรือ contingency table นะครับ ในกรณีที่เป็นตารางไขว้นะครับเราสามารถที่จะทดสอบ Chi-square ได้นะครับ ซึ่งการทดสอบ Chi-square ก็เป็นการทดสอบ Association นะครับ Chi-square สามารถทดสอบได้ สามรูปแบบนะครับ แต่ การทดสอบนี้จะพูดถึงตัวอย่างของ Association นะครับ ก็คือความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้อง เรามาดูกัน เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เราพูดถึง exploration นะ frequency t-test ANOVA แล้วก็ ตัวที่เราจะพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือ เป็น ตารางแจกแจงความถี่นะครับ ตารางแจกแจงความถี่ ก็มี Chi-square นะครับที่เราจะพูดถึง ในในโปรแกรมจะให้มาอีกตัวหนึ่งก็คือการทดสอบ Goodness of Fit นะครับ แต่เราจะพูดถึงเฉพาะตัว contingency table นะที่เป็น Chi-square test ทดสอบ association นะครับ ทีนี้การทดสอบ association นั้นนะครับ เราจะพบว่าตัวข้อมูลที่จะใช้นั้นนะครับ จะต้องเป็น ตัวแปรกลุ่มหรืออันดับเท่านั้นนะครับ ตัวแปรกลุ่มหรืออันดับเท่านั้น ซึ่ง ผมจะใช้ตัวแปร เพศแล้วกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นตัว nominal นะครับ อันนี้ก็จะให้เป็น อันนี้เป็นชายครับ male อันนี้เป็น female นะครับ เป็นตัวแปรกลุ่มแล้วก็มาที่ chi-square ได้นะครับ เราก็หยิบมานะครับ ผมจะให้เป็น row เป็นเพศชาย แล้วก็คอลัมน์เป็น food นะครับ เราจะได้ตารางแจกแจงความถี่นะครับตัวนี้นะครับมานะครับเป็น row กับคอลัมน์นะครับ row หนึ่งตัวแปรคอลัมน์อีกหนึ่งตัวแปรนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะทดสอบ chi-square ได้นะครับตัวนี้มีอันนี้มีอ่ะนะครับผมถ่วงน้ำหนักได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะนะครับ table weight case ผมขอ weight เป็น ห้าสิบ นะครับ weight เป็น ห้าสิบ อ่าโดยที่ตัวที่ผมอยากจะดู อ่า chi-square ก็คือ food นะครับ food ผมจะให้เป็นคอลัมน์เพศเป็น row นะนะครับ เราก็มาดูตัวไหนอีกนะครับอันนี้เป็น contingency table นะครับแล้วก็มี option อะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการทดสอบ chi-square ให้ ก็จะมีตัวอีกหลายตัวนะนะครับอนอกจาก chi-square นะครับ สามารถที่จะดู odds ratio ได้นะครับ relative risk นะครับ ดู Fisher exact test ก็ตัวที่ใกล้เคียงกับ chi-square นะครับทีนี้นะครับตัวที่เราจะดูดูเซลล์นะครับ ดู expectation นะ ดูค่าคาดหวัง มีน้อยกว่า ห้า หรือไม่นะนะครับ expectation นะครับผมเอาดู frequency ออกก่อน expectation อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ห้า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับหรือจะดูเป็นเวลานำเสนอบางบางคนก็จะเสนอเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ตาม row นะผมว่าก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะโชว์ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เลือกเป็น row อันนี้ก็จะสะท้อนว่าอะไรครับผู้ชายนะครับ มีแนวโน้มชอบทานอาหารที่เป็นโปรตีนกับไขมัน ขณะที่ผู้หญิงนั้นนะครับจะหนักไปทางผักและผลไม้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแป้งนะนะครับหรือเราจะแสดงเป็นคอลัมน์ก็ได้นะครับก็เปรียบเทียบระหว่างนะครับอาหารแต่ละเพศของเพศไหนชอบทานมากที่สุดเราก็จะพบว่าผู้หญิงชอบทานแป้งมากกว่าผู้ชายนะครับ ชอบทานแป้งมากกว่านะครับ ทีนี้นะครับ การนำเสนอนะครับขึ้นอยู่กับเรานะต้องการความถี่ นะก็สามารถใช้ observe เขาได้นะครับ มี post hoc test ได้ด้วย <laughs> อ่านะครับ ถ้าเราต้องการ post hoc test นะครับ เรามี plot นะดู plot ให้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวดู ดูแท่ง อันนี้ก็จะเป็นกราฟแท่งนะครับ อืม อ่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น chi-square ก็จะมักจะอยู่ในรูปของตารางนะครับ อ่า นะเป็นตารางนะครับ ก็คือมีตัว chi-square อ่าซึ่งตัวนี้นะครับไม่ sig นะครับไม่ sig ก็แสดงว่า เพศกับตัว อะไรครับ อาหารที่ชอบรับทานไม่มีความสัมพันธ์อ่าไม่ อ่า ไม่สัมพันธ์กันนะนะครับ อาอาหารที่ชอบรับทานกับเพศไม่สัมพันธ์กัน ผมขอดูว่าถ้าผมเอา remove base case ออกมันจะ sig ไหมนะครับ ก็ไม่ sig นะนะครับไม่ sig ผมดูตัว เปลี่ยนตัวแปรหน่อยนึงนะครับ เปลี่ยนตัวแปรเป็น เมื่อกี้เป็น food ใช่ไหมครับ ผมเอา shape นะครับ shape เป็น คอลัมน์ row ผมเอาเป็น male เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ sig นะครับ ก็หมายความว่า ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองนะครับ ต่อเพศมีความสัมพันธ์กันนะนะครับ significant p value น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า แต่ถ้าเกิดเป็น food นะครับ ไม่ significant นะครับ ไม่ significant แม้ว่าตัวนี้จะเป็น สาม นะ แต่ก็มีแค่เซลล์เดียวนะครับ ดูดูที่ค่า ตัว expectation expectation อันนี้ก็ไม่มีต่ำกว่า ห้าหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าก็ไม่เกินนะ หนึ่งในหก หนึ่งในหกก็ นะครับ น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ไม่ถือว่า อ่าอ่าก็ถือว่ายอมรับได้นะนะครับ น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าคาดหวังมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตารางนั้นก็ไม่น่าเชื่อถือ หรือการวิเคราะห์ด้วย chi-square ไม่น่าเชื่อถือ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างของการวิเคราะห์ chi-square นะครับ ซึ่ง นอกจากการทดสอบ association นะครับ เราเห็นว่าตัวนี้ก็คือการ chi-square สำหรับการทดสอบ association ตัวนี้ทดสอบ goodness of fit นะครับ ก็เราก็อันนี้ก็จะนำไปใช้ใน Stat Advanced ขึ้นนะนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ Logistic Regression ขึ้นไปก็จะใช้ Chi-square ทดสอบโมเดลนะครับ ความฟิตของโมเดล อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของตัว Chi-square นะครับ เป็นการทดสอบตัว Association นะครับ ความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้อง ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย สามารถติดตามติดต่อผมได้ สาม ช่องทางครับผ่านอีเมล ไลน์ ไอ ดี และก็เบอร์โทรศัพท์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ